สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะก็มาเจอกับคุณครูปุ๊กนะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูปุ๊กนะคะ จะพานักเรียนไปรู้จักกับสระโอนะคะ เด็กๆคนไหนรู้จักสระโอบ้างคะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับสระโอนะคะ คุณครูปุ๊กนะคะมีเพลงสระโอ มาให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังเพลงสระโอกันเลยค่ะ
ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ไม้โอสะบัดแกว่งไกวนำหน้าใครใครให้เรียกโอนำหน้าใครใครให้เรียกโอโทโทโคโต โอโฮ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ทั้งตัวสะกดมากมายลูกโป่งโคมไฟและไก่ต้งช้างโงกโชคโชนทั้งโชคดีโอนี้เสียงยาวทุกคำ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ไม้โอสะบัดแกว่งไกวนำหน้าใครใครให้เรียกโอนำหน้าใครใครให้เรียกโอโทโทโคโต โอ โฮ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ทั้งตัวสะกดมากมายลูกโป่งโคมไฟและไก่ต้งช้างโงกโชคโชนทั้งโชคดีโอนี้เสียงยาวทุกคำ
หลังจากที่เรานะคะฟังเพลงสระโอมาแล้วนะคะ คุณครูปุ๊กนะคะจะพานักเรียนไปรู้จักกับสระโอนะคะ สระโอนะคะเป็นสระเสียงยาว จะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ เวลานักเรียนเขียนสระโอนะคะ เราจะเขียนที่หัวก่อนนะคะ สระโอกับตัวรอเรือ จะตัวคล้ายๆกันนะคะ แต่สระโอนะคะจะเขียนหัวเข้าข้างในนะคะ แล้วก็ยาวเกินเส้นบรรทัดนะคะ ไปครึ่งหนึ่งนะคะ สระโอ โถ ถอโอโถ โบ บอโอโบ โต ตอโอโต โอ อโอโอ โค คอโอโค โมโห มอโอโม หอโอโห โมโห โรตี รอโอโร ตออีตี โรตี โอชา อโอโอ ชออาชา โอชา ตาโต ตออาตา ตอโอโต ตาโต แตงโม ตอแองอแตง มอโอโม แตงโม หลังจากที่เรานะคะ ฝึกอ่านเสร็จแล้วนะคะ คุณ KruPookky นะคะจะพานักเรียนนะคะ ไปเขียนลงในสมุดนะคะ เด็กๆนะคะ เตรียมสมุดภาษาไทยขึ้นมาไว้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน หลังจากที่เราอ่านสระโอมาแล้วนะคะ คุณ KruPookky นะคะจะพานักเรียนนะคะ ไปเขียนลงในสมุดนะคะ ภาษาไทยของเรานะคะ เด็กๆเตรียมสมุดขึ้นมาเลยค่ะ ถ้าเตรียมขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะไปเขียนวันที่กันเลยค่ะ วันนี้วันจันทร์นะคะ ที่ยี่สิบสามนะคะ เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็เขียน สองห้าหกสี่ เลยนะคะ อ่ะ พอนักเรียนเขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนเขียนว่า วิชาภาษาไทยนะคะ วิชา นักเรียนกะให้มันอยู่ในกึ่งกลางหน้ากระดาษนะคะ วิชาภาษาไทย พอนักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนขีดเส้นใต้สองเส้นให้คุณครูด้วยนะคะ ตรงคำว่า วิชาภาษาไทยนะคะ พอนักเรียนเขียนวิชาภาษาไทยเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนเขียนว่า สระโอค่ะ เมื่อกี้เราอ่านสระโอไปแล้วใช่ไหมคะ สระโอ สระโอนะคะ อ่านว่าโอนะคะ สระโอนะคะ เป็นสระเสียงยาว โอ เห็นไหมคะ เราออกเสียงยาว เป็นสระเสียงยาว จะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ จะเขียนไว้ ข้างหน้า พยัญชนะต้น เช่นคำว่า โก กอโอโก โจ จอโอโจ โด ดอโอโด โต ตอโอโต บรรทัดหนึ่งนักเรียนกะให้มาได้สี่คำพอดีนะคะ ต่อไปบรรทัดที่สองค่ะ โบ บอโอโบ เวลาเราสะกดเราจะสะกดพยัญชนะต้นก่อนนะคะ โถ ถอโอโถ โค คอโอโค โอ อโอโอ อ่ะสองพยางค์บ้างนะคะ โมโห มอโอโม หอโอโห โมโห โลมา ลอโอโล มออามา โลมา โรตี รอโอโร ตออีตี โรตี บรรทัดนี้นะคะ เขียนให้มันได้สามคำนะคะ ต่อไปค่ะ โอชา อโอโอ ชออาชา โอชา ตาโต ตออาตา ตอโอโต ตาโต แตงโม ตอแองอแตง มอโอโม แตงโม อ่ะเดี๋ยวทบทวนอ่านอีกรอบนึงนะคะ สระโอ เป็นสระเสียงยาว สระโอนะคะ นักเรียนจำไว้ด้วยนะคะ หัวจะอยู่ด้านในนะคะ แต่ถ้าเป็นรอเรือนะคะ หัวจะอยู่ด้านนอกนะคะ นักเรียนอย่าสับสนกันนะคะ เป็นสระเสียงยาว จะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น เช่น โก กอโอโก โจ จอโอโจ โด ดอโอโด โต ตอโอโต ต่อไปค่ะ โบ บอโอโบ โถ ถอโอโถ โค คอโอโค โอ อโอโอ โมโห มอโอโม หอโอโห โมโห โลมา ลอโอโล มออามา โลมา โรตี รอโอโร ตออีตี โรตี บรรทัดสุดท้ายนะคะ โอชา อโอโอ ชออาชา โอชา ตาโต ตออาตา ตอโอโต ตาโต แตงโม ตอแองอแตง มอโอโม แตงโม อ่า พอนักเรียนฝึกอ่านเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะ ตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ เว้นหนึ่งบรรทัดนะคะ นักเรียนก็ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะ อ่า มันเหลือพื้นที่ใช่ไหมคะ นักเรียนวาดสระโอเลยค่ะ สระโอที่เราชอบ อ่า คุณครูวาดเป็นสีเขียวนะคะ สระโอใหญ่ๆเลยนะคะ สระโอหัวจะอยู่ด้านในนะคะนักเรียน จะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น อ่า คุณครูอาจจะวาดโบให้มันสวยๆ อ่า นักเรียนก็ตกแต่งให้สวยงาม ระบายสีให้สวยงามนะคะ ด้านล่างสุดนะคะ นักเรียนก็เขียนชื่อตัวเอง ชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นแล้วก็เลขที่นะคะ พอนักเรียนเขียนเสร็จแล้ว นักเรียนอย่าลืมอัดคลิปการอ่านสระโอมาให้คุณครูและเพื่อนๆฟังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูปุ๊กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ